Make it up.
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับกีตาร์กันในช่วงของ Make It Up ครับ และช่วงนี้ก็เป็นช่วง Winter Winter นะฮะ และ Winter แบบนี้เราจะมีเทรนด์แต่งหน้าอะไรมาแนะนำกันนะ มาพบกับน้องเฟิร์นกันเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่ต้า ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้ว เฟิร์นก็ไม่อยากจะตกเทรนด์ก็เลยอยากจะให้พี่ต้าช่วยแนะนำเทรนด์การแต่งหน้าในช่วงหน้าหนาวนี้ให้หน่อยค่ะ
ได้เลยครับน้องเฟิร์นเอาละครับคุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปแต่งหน้า Winter Winter กับน้องเฟิร์นและกีตาร์กันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับหน้าหนาวเนี่ยคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็คงจะมีผิวที่แห้งกร้านนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนแต่งหน้าทุกครั้งเราควรที่จะมีการลงมอยเจอไรเซอร์ก่อนแต่งหน้านะครับ มอยเจอไรเซอร์ นะครับจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้น เพราะฉะนั้น สำคัญมากเลยครับที่เราควรจะ ลงก่อน การเมคอัพ
I feel like I never felt before since you walked through my door. I feel like I have a little less pain since you were my rain, my friend.
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเทรนด์แต่งหน้า Winter Winter ที่กีตาร์แนะนำให้ในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เวลาของกีตาร์และน้องเฟิร์นหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณมากสำหรับการติดตาม พบกันใหม่นะคะ สวัสดีครับ